เปิดได้ครับ
เอาเบอร์เลยครับ
ได้แต่พี่น้องครับบ่เคยได้แค่ งานหมดละวันได้ยินแต่ข่าวอยู่
แต่ผมเป็นเหมือนบ่ได้ เสียตาหรือโทรศัพท์เบิดมือ เปิดธรรมดาเนาะตอน
ครับธรรมดาครับผม <laughs> เขาบ่มีหรอก
เออเล่นได้ดีป่ะครับเนี่ย
บ่บ่มีเลยลงเอดีหรอกผมมีบ่เป็น
จะไปไฟฟ้าธรรมดาเนาะ
ธรรมดาธรรมดา
ไฟฟ้าธรรมดา ครับธรรมดาเนาะ
ครับ แง่ๆครับ
โอ้เปิด
ที่ตายเลยที่ตาย
มาแล้ว
อะไรนะ เขาต้องใส่สมาธิ
ขาว
มาพี่จะไปเล่นข้างนอกพูดไม่ต้องเล่นข้างนอกไป กีตาร์เล่นกีตาร์เราไปซื้อเลย ไม่ตามหลุม ค่าแรงบูเพียงยี่สิบบาทเนี่ย
สปู
มาเปลี่ยนก่อน
กันดีไปก่อน
คือ ว่าแต่มีหลูที่เขาเลือกเรียนแต่หลูต่อเลย
แม่นครับมันก็ตามจังหวะละปา
มัน
ครับ
เขียนแต่ น้อย vs น้องบาน
ไปก่อน
มาผ่านได้ที่หลัง
เขียนไหม
เฮ้ยดึงอยู่ขอบคุณครับ
โอ้
ดึงอยู่ดึงอยู่
แจ้งหมดเลย ต้นของอีก
มันฮ้อนมันได้เปิดแอร์
เฮ้ย อุ้ย
เปิด
โอ้
หาย
มาหนึ่งครับ
สองครับเลย
เออเนาะอันนี้เนาะ
กันดี อยู่ซับ
อยู่ที่ไหน โอ้ยชิง
แปดดูแล้วเนี่ย
อืม
ว่าว่า เอา
ก็อยู่เองดีกว่าอะไร
เจ็ด
เจ็ด
เป็นเมื่อตัวเลยครับ ผมได้หรอ
เนี่ยแล้ว
ไปก่อน
โอ้
การดี
ต้องนั่งในเย็นจริงเนี่ย เขาไปหาคนตัวจริง
หาบอลพูด
ขึ้นมา
อู้ เมื่อกี้เป็นน้ำหาเลย
บอกแต่มึงต้องนั่งอยู่มองหนักนั่งมองหน่อย
อ๋อตัดไปแล้ว
อืม คือกัน
ก็เลยไปถามหาเงินตัว
สามเดือน
ดูคนเหรอ
เอามาแกงนั้นเขาบอกไปเงินตัวเนาะ
เบิร์เอาครับ
โอ้โห
โทษครับ
ห้า
อู้กัดอย่างงี้
มันมีแต่ยืนใจ
โอ้กัด
นำเงินใส่ได้เตรียม
อู้
หน่อย
ขาวมันจริงๆครับ เอาเอาเอาสีลายไปครับ
เนี่ย
มันเป็นร่อง ถึงไหม ถึง
ห้า
โอ้เจ็ดอะไรเจ็ดลงครับแต่แค่เจ็ด
เอ๊ะเต็มไป
เกือบมิดแล้วไหม
โอ้ยมาไงวะ
บ้า บอกลง
สิบ สาม
เฮ้ยเดี๋ยวลงมา เฮ้ยมันคือถือ
สอง บางกว่า บางกว่า สองเมตร
เอ้ ผู้ชาย
ซ้าย
เดี๋ยว
แห้งแห้งแห้ง
จ้า
เฮ้ย
บางกว่าอ่ะ
อุ้ยกูเบียงแล้วนี่
เดี๋ยว
โอ้
เฮ้ยผมครับ
หนึ่งเมตรกับ
เฮ้ย
มันมีแต่
มีสองเมตร
เฮ้ย
เหลือสาม
เฮ้ย
โอ้ยอ่ะชมพูนะ
สาม เกมเดียวตรงนี้
เยี่ยม
เอ็งจะ
เดี๋ยววะอู้เลยสู้อยู่ ยอด
ห้าเมตร จบเกมแรกบวกห้า